ฟันจะหักคุณพระคุณพระคุณพระ
สวัสดีจ้าอยู่กับเราครับ channel ถะโหล่โถ่ดากนะครับผมวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรมาแข่งขันกันนะครับผม
กิจกรรมการที่ทำผลไม้เป็นกรอบน้ำตาลกรอบนะคะก็คือถังหูหลูหูลู่
หูหลู ถังหูลู่นะเป็นอาหารจีนใช่ปะ
ถังหู
หรืออาหารเกาหลี
อาหารจีนไหมอะ
เนี่ยเราจะขึ้นไว้ทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย วันนี้เราจะมาแข่งนะครับใครจะกรอบหรือไม่กรอบนะครับผมแล้วมาดูกันนะครับไอ้กรอบรับรางวัลไปเลย 1,000 บาทนะครับผมเว้ย
นี้เรามีผลไม้ก็คือส้ม
สตรอเบอรี่องุ่น
แล้วก็ไม้เสียบนะครับผมแล้วก็น้ำตาล1กิโลนะครับนี่แล้วก็น้ำเย็นๆ1ถังแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวน้ำตาลนะครับผมน้ำตาล1แก้วนะไม่ถึง1แก้วดีน้ำก็ต้องครึ่งนึงของน้ำตาล นี่น้ำตาลลงไปอ่ะวางน้ำนะครับเทน้ำลงไป นี่อ่ะเปิดไฟครับ แล้วก็รอให้น้ำตาลละลายครับโดยที่ไม่ต้องคนงั้นเดี๋ยวเรามาเสียบผลไม้รอกันนะครับผม
เทเอาทั้งลูกเลยเหรอ
ทั้งลูกก็แต่แม่
อ๋อคุณพระคุณพระคุณพระ
อะไรคุณพระ
โอ้คุณพระ
ดูหนังมากเนี่ยแม่
คุณพระ
จะมาเสียบผลไม้คนละ1ไม้นะคะ
อันนี้ตามจินตนาการเลยนะครับผมนี่
เอาอันนึงส้มอันนึง
มาแม่มามั่ง
แม่กับตากล้อง
เริ่มทำเลยครับ เสร็จแล้วครับ กินเลยอ๋อยัง
ยังรอน้ำตาล
ไอ้ให้เอาแต่สตรอเบอรี่
อร่อยของอร่อยของอร่อยนี่ดู
ไม่เหมือนใคร
เอาละครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับอันนี้คือการทดลองนะ
จ้า
ยังไม่ได้แข่ง
จ้า
อ่ะแม่ก่อนเลย
แม่ก่อน
เอานี่จุ่มน้ำตาลไป
นะโมสั่งโค
มาเอา
จวบไปแล้วครับ
ลองนะ ไม่กรอบนี่ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นี่ต้องทำงี้ คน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 งี้ ดูนะ
มันทำไมกรอบแปลกๆวะ ของแม่ทำไมไม่กรอบวะเทว ไอ้โก้งนี่หว่า
เอาแล้วนะผมคนแรกนะผู้กล้านะครับหมายแรกก็คือคุณลูกฮวกนะครับผมเขาจะแข่งหรือเปล่าติดตามชมครับใครจะได้รางวัล 1,000 บาทไปเอาเริ่มเลยมา
ฉันต้องได้
เอาลาดทำไงทำไงเอาวิธีแล้วแต่นะแล้วแต่นะ
แต่เลย
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ มาวิธีมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงทำไง จุ่มน้ำแข็งนะครับ จุ่มน้ำแข็งเอ้ยมีการไว้
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
ทุกคนครับก็คือนะครับถ้าผลไม้ใส่ปากเมื่อไหร่ถ้าปุ๊บลงไปเงี้ยแพ้นะครับถ้าปุ๊บโอ้โหแสดงว่าชนะ อ้าวยังเหนียวไหมเหนียวก็ไม่ได้นะ
เออ
อ้าวมั่นใจเปล่า
มั่นใจแล้ว
ครับเริ่มครับ ไอ้เหี้ย ก็ หิวนะครับ องุ่น2 ลูก มาครับมาดูกันครับ นะครับไอจุ่มน้ำแข็งนะครับนี่ เราต้องมีการกระซวกกันหน่อยนะครับผม นะครับ
น้ำตาลเหนียวเปล่า เอาไว้
ฟังฮะใกล้ๆ
หนวดหักแล้ว
ข้อต่อไป
ไม่ทำอะไร
เอ้ากระชุบน้ำตาลสิครับคุณลูก
การ จุ่มนานแค่ไหนเอา
สันโซ่สันโซ่
นานหนืดนะนานหนืดนะ
เดี๋ยวนะ ฟันจะหักคุณพระคุณพระคุณพระ
นี่
ไอสตรอเบอรี่
เฮ้ยไม่ปีนฟองเหรอวะ
นั่นแน่
ใช่เหรอ
ใช่ โอ้ ไม่รู้นะครับผมให้เลือกแล้วนะใครขั้นแรกอะไรก็ เปิด
ผ่านขึ้นก่อนกรอบ
เอา จุ่ม นี่ เฮ้ยอันนี้มันสีแปลกๆทุกคนไอ้คืนไม้นี้มันสีแปลกๆนะเอาลอง
เยอะจัดไง
หนืดเปล่า อุ้ยเสียงได้นะ
โอ้กรอบ
โน ชนะหมดเลยดูแล้วไม่มีใครได้ตังค์อะ
ตอนสุดท้ายตอนสุดท้ายตอนสุดท้าย
ลาดเข้าไปลาดเข้าไปจุ่มครับจุ่มเข้าไปครับ
แทนแทนแทน แทนแทนแทนสองสาม โอ้ยคุณพระคุณพระคุณพระ
กรอบหรือเปล่าเดี๋ยวพึ่งฟังเสียงก่อน
กรอบครับ ฟังแล้ว
กัดอีกที
ฟันจะหักลูกค่อยๆ เปาะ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 เนี่ยของแม่เนี่ยเป็นแก้วใสเลยครับนี่
ผ่านเอาละครับผม แข่งทั้งหมด5คนนะผมชนะ5คนก็ไม่มีใครได้ตังค์รางวัลนี้ครับผมเสียใจด้วยนะครับผมโอ้โห เป็นวิธีการทำถังหูลู่นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าทำยังไงครับทำกินได้ทำขายด้วยได้นะครับผม
ผ่านใช่ไหม
ผ่าน
แต่ไม่ได้ตังค์
แต่ไม่ได้ตังค์ก็ผ่านหมดไง
ก็โอเคอ่ะ
ถ้า ก็จบไปละ
จบ
จบไป
จบ
ครับ
ใครอยากได้ตังค์ก็ไปทำขายสิครับ
สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับผมใครที่ดูทางช่อง YouTube ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมใครที่ดูทางแฟนเพจ
อะไรอย่างนี้คืออะไร
dislike
ใครที่ดูทางแฟนเพจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ตลอดนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
โอ้โห โอ้โห อือหืออือหือ อือหือ
น้ำตาไก่วะ